สวัสดีจ้าว่ายังส
สวัสีดีครับ
อ้าวเป็นจังไดยากบ่
บ่โทรศัพท์ชาร์จไว้บ้านเลยออกไป เอางัวออกคอกมื้อเช้านี่
ว่าอยู่อ๋อคือเงียบๆเนาะโทรหาคือเป็นจังไดเนาะบ่แม่นว่าถูกหลายบ่เนาะบัก9449นี่หมานบ่
บ่ได้นี่ซ้ำ
เขาก็เขาวิ่งก็เขาจับคู่ก็ 4994จ้า
แม่น แต่ว่า ขอไปเน้นใส่สองพุ่นเนาะ
เอาก็มักไผมักมันแต่ว่า4มาบนมาล่างเด้อ
จังว่า ที่สี่เพิ่นมาแม่มึงนี่ว่ามาทั้งบนทั้งล่าง
54เลขจังไดคือออกของสั่น54โอ้ยโอ้
เลขดับก็อยู่คักๆ
โอ้ดับเพิ่นสุดยอดดังบันไดกันอยู่
อยู่หมด
8971เนี่ย71 อย่างดังในงวดว่างั้น71 72จ้าแต่ก็ถือว่าเพิ่นดับสุดยอดสุดปังเนาะ
อยู่หมด เด้ แม่น
วางในงวดนี้เฮาปล่อยสเปียงฮะ
แต่ว่า ไอ้ เลข54ก็บ่มักอีกบ่เคยออกจักเที่ยเนาะ
โอ้ยแม่นไห้ก็บ่ซื้อจังปล่อย
เอาตามต่อเนาะวันที่16 มีนานี่แหละ
จ้าตาม ค่ะอ๋อตามต่อตามต่อ
ไอ้เลขเด่นเด้อ
จ้า
สามตัวก็คือมาตัวหนึ่งนั่นล่ะคือเก่า
จ้า ค่ะ
564
5 6 4
แม่นเลขเด่น
จ้า
เด่นที่สุดเลย
จ้า
เอาเลขวิ่งเด้อ
ค่ะ
วิ่งคือ5กับ4
5กับ4มาอีกแล้วจ้า
มาอีกแล้วสูตรมันคำนวณกับมาเป็นแบบนี้มันก็เลยวิ่ง5กับ4
ค่ะ
เลขจับคู่ก็คือ95
95
05
05
31
31
58
58
40
40
42
42
โตกันเด้อ
จ้า
โตกันคันเลขเป๋าก็คือ44
44
ครับนี่แค่นี้แหละนี่โตกันเพิ่มมานี่แหละ
จ้า โอ้ มาอีกแล้วเลขเขียให้บัก31 นี่
มาอีกแล้วเลขขี่ให้ง่ายบัก31
เมียนอีหลีจ้ะ ออมัก
เอาเลขดับ
จ้าออมักตัวใดงวดนี้
โอ้มักตัวใดวะติ
จ้า
มัก05กับ40นั่นแหละ
มักเลข5กับเลข4จังใดก็มาเห็นแท้เลขแล่นนี่
มาให้เห็นคือเก่านั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ ดับบัดนี้อ๋อเลขดับล่างตรงๆ
ดับล่างตรงๆเนาะ
จ้า
คือ67
67
70
70
83
83
96
96
09
09
12
12
25
25
38
38
41
41
นี่แหละ คือดับล่างตรงๆเก่าคู่คือเก่า
ดับอมตะเอาอยู่ทุกงวดเด้อค่ะ
ครับสาวบ้านนางก็สาวบ้านนากันไปหาลอตเตอรี่ก็เบิ่งน้ำคันโตกลับก็ซื้อโลด
เลขเพิ่น จ้า เอาแต่ว่าตัวตรงมาบ่ได้เนาะอ๋อ
โตตรงมาบ่ได้
จ้ามันคือ
คือ
ตัวกลับนี่สามารถมาได้ของเพิ่นนี่สุดยอดเด้อค่ะแต่ว่า3883นี่เพิ่นกลับไว้ให้พร้อมเลยนี่ลางบ่มาแต่ว่าไปบนได้
แม่น แม่น ไปบนได้
จ้าค่ะตามนี้ก็ถือว่าสุดยอดเลขดับเอาอยู่ประหยัดต้นทุน
ครับ ครับครับ
จ้ะ
ครับ
กะจอบซ้อมเบิงสำหรับเลขน่าลงทุนกะจอบเบิง ก็ถือว่า95พี่ละงาม
ครับ ครับมักคู่ใดคู่หนึ่งก็จัดโลด
จ้าค่ะคันสงสัยหยังกะ
มันก็บ่แน่ดอกว่าเขาอั้นทุกงวด9559นี่บ่ทันออกจักเที่ยอาจมันสิมาออกงวดนี้ก็ได้
เนาะมันมา94แล้วเด้บ่แน่
แม่นแม่นบ่แน่แล้ว
มันสิมาช่วงจั่งซี้ล่ะ อาจจะมาหายังเดินดีเด้อค่ะอ๋อหาเดินดี
แม่น แม่น
เดินดีหลายงวดติด
แม่น
จ้า แต่ว่าคัน
เอา
ผู้ใดสงสัยหยังตามเบอร์โทรเนาะอ๋อ 0937812564จ้าตามเบอร์โทรทั้งอนี่ล่ะคันว่า
ครับครับครับโทรมาเลย ครับ ครับ
นั่นล่ะอยากสอบถามหยังหรือว่าอยากให้ค่ากาแฟก็ตามเบอร์โทรเนาะอ๋อ
ครับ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 
ค่ะค่ะเอาฝากหยัง FC แฟนช่องแน่สุดท้ายนี่
เอา อยู่ไกลอยู่ไกลก็พิจารณาเด้อ FC ก็ได้มักคู่ใดคู่หนึ่งก็ บนล่างนั่นล่ะกลับไปกลับพร้อมนั่นแหละ
จ้า
แล้วก็ขอให้พิจารณาเอาเลขวิ่งก็คือกันมักแล่นมัก ออกกำลังก็ บนล่างนี่แหละ5กับ4มาตัวหนึ่งจนได้ละ
จ้า ค่ะ
คืออ๋อบ่เด่นให้บ่เน้นให้ดอก
จ้า จ้า
แล้วก็บ่มีโค้งสุดท้ายเด้อ
จ้าไป
ให้แล้วให้แล้วก็คือแล้วเลย
ค่ะ จ้าอ๋อค่ะ
นั่นแหละอยู่ในนี้แหละ
ตาม จ้าคันอยากได้โค้งสุดท้ายโทรหาไก่เนาะอ๋อเนาะคัน
มัก ผู้ใดผู้หนึ่ง คันอยากได้โค้งสุดท้ายก็โทรหาก็ได้
จ้าค่ะแม่นว่าลืมคือว่ามีเด็ดๆจังซี่โทรหาออโดยตรงเลยเด้อเนาะ
ครับ ครับครับครับ
ค่ะค่ะเอาขอบคุณหลายๆออ
อ๋ออยู่ไกลอยู่ไกลก็ขอให้โชคดีเด้องวดนี้ก็ได้พร้อมกับสาวบ้านนางวดนี้
จ้าค่ะเช่นกันค่ะขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้า
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวสาวนาจะทวนตัวเลขอยางสีให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อจ้ะฟังให้จบฟังให้เข้าใจเพราะคลิปนี้มีเลขดับล่างตรงๆน้ำจ้ะ อันนี้เป็นตัวเลขหน้าลงทุน16มีนา68เด่นมีหามี6มี4เลขเด่น3ตัวนี่จังไหนก็มาให้เห็นจ้ะบนล่าง วิ่งหากับ4เด้อจ้ะจับคู่95 05 31 58 40 42กันไว้คือ44โชคดีเฮงๆเนาะค่ะถ้าผู้ใดอยากสอบถามหรือติดต่อโดยตรงหรืออยากให้ค่าปากกากาแฟเพิ่นก็0937812564จ้ะเดี๋ยวให้เปรียบเทียบเบิ่งสถิติงวดเก่ากับงวดใหม่จ้ะ เข้าไปที่94ของเพิ่นเด้อ4994เลขเรียนกับเขาบนล่างค่ะ4แตกสนั่นบนล่างเลยจ้ะ กะตามนี้ค่ะ FC จ๋า แคปหน้าจอเอาฟังให้จบฟังให้เข้าใจเปรียบเทียบเบิ่งเอาค่ะสำหรับตัวเลขอยางสีเนาะค่ะ ก็ฝากน้ำค่ะฟังให้จบฟังให้เข้าใจเนาะค่ะเพราะมีเลขดับล่างตรงๆตัวกลับสามารถมาได้ล่างนั่นแม่นค่ะอีหลีค่ะดับอยู่ ดับอยู่อีหลี จ้ะ เอาอันนี้เป็นตัวเลขหนาลงทุนเด้อค่ะให้แคปหน้าจอค่ะ สงสัยตามเบอร์โทรจ้าอ๋อยังสีตามเบอร์โทรเพิ่นนี่ล่ะ จ้ะ เอาค่ะสิให้เบิ่งเลขดับล่างตรงๆเนาะค่ะตัวกลับสามารถมาได้ อันนี้เลขดับล่างตรงๆเอาอยู่หางวดติด ดับตั้งแต่ดับสถิติคือต้นของหางวดแรกของปีใหม่ค่ะจนฮอดเท่าเดี๋ยวนี้ดับอยู่จ้ะตัวกลับมาได้ ดับล่างตรงๆ16มีนาเนาะค่ะ67 70 83 96 09 12 25 38 41จ้า อมตะสายแข็งอยางสีจ้ะงวดนี้ดับ ตรงกลับมาได้เด้อค่ะ แต่ว่า8338นี่เพิ่น ดับให้ทั้งไปทั้งกลับเลยแต่ว่าไปบุญไปได้เด้อค่ะเฉพาะล่างอันนี้สถิติงวดเก่าค่ะ ออกหาซี ดับอยู่ค่ะพี่น้อง จ้ะ สอบถามเพิ่นเลขดับกันนี่ล่ะค่ะตามเบอร์โทรคือเก่าละ0937812564สอบถามได้เนาะค่ะ ก็ถือว่าปีก่อนนั่นเลขดับเพิ่นเนาะค่ะปี67นั่น หลุดแค่งวดเดียวค่ะออก21ตรงๆคือหลุดแค่งวดนั้นนอกนั้นดับอยู่จ้ะ ดับตรงดับอยู่คู่งวดก็ถือว่าประหยัดต้นทุนเนาะค่ะสำหรับผู้ทุนน้อย จ้ะ อันนี้ดับล่างตรงๆเด้อค่ะ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบทั้งเลขหน้าลงทุนและเลขดับ ให้แคปเอาเราก็อ่านตัวเลขหนังสือที่สาวนาให้เบิ่งนำเด้อจ้าบ่แม่นวางแต่เอาแต่ตัวเลขเนาะค่ะให้ฟังพร้อมว่าสาวนาเว้าหยังสู่ฟังแน่เนาะค่ะก็จะได้บ่พลาด เงินทองมันเก่งของหายากพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ฟังให้จบฟังให้เข้าใจมัก ชุดใดค่อยจัดแต่ว่าหายังสิเดินดีอยู่บ่ค่ะ ซีนี่มาทั้งบนทั้งล่างงวดนี้ก็ยังอยู่บ่อ้าวอีหยังก็บ่แน่นอน งวดนี้ออกวันอาทิตย์เนาะค่ะ16มีนา68ค่ะบ่แน่ค่ะเลขอาจจะออกแปลกๆหรือบัก31สิมาเอาบ่แน่นอน ค่ะมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นน้ำจ้ะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ